สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้จะมาสาธิตเกี่ยวกับการติดตั้งกล้องวงจรปิด ในระบบที่ไม่มีไฟฟ้าแล้วก็ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับกล้องตัวนี้สามารถจะใช้งานได้ในสถานที่ที่ไม่มีทั้งไฟฟ้าแล้วก็ไม่มีอินเทอร์เน็ต ยกตัวอย่างเช่นจะเป็นพวกร้านค้าตามตลาดนัดนะครับ เพื่อนๆที่แบบไปเปิดร้านแล้วก็จ้างพนักงานดูแลร้านแล้วก็อยากจะดู การทำงานของพนักงาน หรือว่าดูลูกค้าเนี่ยสามารถกล้องตัวนี้ไปติดตั้งได้ หรือว่าบางคนมี มีสวนมีไร่ฮะที่มีผลไม้อยู่มีบ่อปลาที่อยากจะ ดูว่ามีใครมาขโมยของหรือเปล่าเงี้ยแต่ว่าไม่มีไฟฟ้าเราก็ใช้กล้องตัวนี้ได้ อ่าเราจะเสียบ เป็น power bank แทน ถ้าเราไม่มีไฟฟ้าเราก็เสียบ power bank นะครับแต่ถ้าเกิดเรามีไฟฟ้าเราก็สามารถเสียบ เสียบเป็นปลั๊กเหมือนกับที่เราชาร์จมือถือได้ ก็จะใช้ไฟเหมือนโทรศัพท์มือถือครับ power bank ลูกหนึ่งก็ใช้ได้ประมาณประมาณหนึ่งวันนะฮะ อาจจะวันกว่าขึ้นอยู่กับวันสองวันขึ้นอยู่กับความจุของ power bank ฮะพอ power bank จุเยอะๆ เดี๋ยวนี้ก็จะมี หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น มิลลิแอมป์ก็ใช้ได้หลายวัน แล้วก็ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตเพราะว่าตัวนี้นี่หนึ่ง สอง สามมีเสาสัญญาณ Wi-Fi สามารถส่งข้อมูลผ่านสัญญาณ Wi-Fi เข้ามาที่ โทรศัพท์มือถือของเราได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตเลย เราก็สามารถจะเสียบ ช่องเสียบเมม เสียบ memory ไว้ เรากลับมาดูย้อนหลังได้ฮะ แล้วก็มีนี่ เป็นอินฟราเรดสามารถมองเห็นในเวลากลางคืน ถ้าเกิดภาพมืดสนิทเลยก็ยังมองเห็นได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตกันแล้วกันว่า ใช้งานกันยังไงครับ ขั้นแรกเราก็เสียบ power bank ก่อน จะมีช่อง micro ยู เอส บี ตรงนี้นะฮะ เสียบเข้าไปเลย เสียบปุ๊บกล้องก็จะทำงานเลยครับ เสียบ เสียบเข้าไปได้เลยครับ เสียบปุ๊บ กล้องก็จะทำงาน เดี๋ยวรอกล้องมันจะร้องครับ มันก็จะบอกว่า กำลังปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมา คนไหนสนใจอยากจะสั่งซื้อก็ แอด ไอ ดี LINE ได้นะครับเดี๋ยวนี้ ไอ คิว ดี หนึ่ง นะครับ ไอ ดี LINE หรือว่าโทรมาเบอร์เบอร์นี้ก็ได้ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ โอเค เราก็จะมาใช้โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ไปที่ การตั้งค่า การตั้งค่าของของโทรศัพท์มือถือนะ การตั้งค่าของมือถือเลยนะครับ ไปที่การตั้งค่า เสร็จแล้วไปเลือกที่ Wi-Fi นะครับ สัญญาณ Wi-Fi ก็กดที่สัญญาณ Wi-Fi นะครับ แล้วก็มันจะมี Wi-Fi ของตัวกล้องนะครับ ชื่อว่า เอ็ม วี ข้างหน้านะฮะ แล้วก็ตามด้วยรหัสกล้อง แล้วก็เชื่อมเลย พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยกล้องก็จะเงียบนะครับ เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ไม่มีอินเทอร์เน็ต เพราะว่าเรา ไม่ได้เล่นเน็ต เราจะดูภาพจากกล้องวงจรปิด เสร็จแล้วไปที่โปรแกรม ไปที่โปรแกรมของกล้องนะครับ เสร็จแล้วกดบวกตรงนี้ กดบวกเลยครับ กด add network device ครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ code คิว อาร์ code จะอยู่ด้านหลังของกล้องนะครับ ไปสแกนได้เลย สแกนเสร็จแล้วให้กด confirm add ครับ ก็จะขึ้นเป็นหน้าจอสีดำๆตัวนี้ฮะ เรากด play หมุนเรากด play ปุ๊บเนี่ย มันจะให้เราเป็น security note นะครับ ให้เราใส่ password ก่อนแต่ผมจะใส่ password ครับ password ที่เราใส่ก็จะเป็น password แปดตัวนะครับ แต่ผมก็จะใส่ password เอาที่จำได้ง่ายๆนะครับ โอเค เสร็จแล้วกด confirm เสร็จแล้วครับ อันนี้ก็จะสามารถดูภาพได้แล้ว เร็วมากเลยเพื่อนๆเห็นไหม ก็กด play ตรงนี้เลย นี่ครับ อันนี้ก็คือภาพ อ่า ภาพจากกล้องวงจร ภาพเห็นไหม เดี๋ยวผมหมุนให้ หมุนเข้าไปดูข้างใน โอเค สามารถจะขยายหน้าจอได้ ผมเปิด โอเคนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือภาพ ภาพเรียลไทม์ตอนนี้เลย โดยที่เราไม่ได้ใช้ไฟฟ้า ไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตนะ เห็นมือผมนะ นี่มือผม เห็นไหมครับ สามารถขยับได้ ขยับซ้ายขวากล้องได้เลยเห็นไหม หมุนได้จากมือโทรศัพท์มือถือ ซูมก็ได้เห็นไหมครับ ภาพคมชัดมาก ขนาด สองล้านพิกเซลครับ หมุนได้ครับ เราสามารถไปติดที่ไหนก็ได้ ที่เราต้องการจะติดฮะ ขอแค่มีกล้อง มี power bank มีโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่ง ถ้าเราไม่อยู่ก็ใส่เมมเข้าไปนะครับ มันก็สามารถที่จะบันทึกลงใน memory แล้วก็สามารถจะมาดูย้อนหลังได้เหมือนกัน นี่ฮะ ใช้งานง่ายๆคร่าวๆครับ คนที่สั่งซื้อไปนะครับ นี่ครับ ไอ ดี LINE ไอ คิว ดี หนึ่ง ครับ สามารถโทรมาสั่งซื้อได้ราคาถูกมาก ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ แล้วก็คนไหนที่ซื้อไปแล้วทำไม่เป็นไม่ต้องกลัว เพราะว่าผมมีคู่มือที่ละเอียดกว่าในคลิปวิดีโอนี้อีก คนที่ซื้อไปจะได้คู่มือทุกคนนะครับ จะมีขั้นตอนการทำ step by step เป็นภาษาไทยเลย ซึ่งผมจะทำให้ทุกคนเข้าใจง่าย จะเป็นภาพ แล้วก็เป็นลูกศรชี้ว่าต้องกดปุ่มไหนกดปุ่มไหนนะครับ คนสนไหนคนไหนสนใจสั่งซื้อก็โทรมาเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า ครับ หรือว่า add ID LINE ไอ คิว ดี หนึ่ง ครับ วางไว้ตรงนี้เลย ก็คลิปนี้ขอแค่นี้ก่อน คนไหนมีคำถามสนใจอะไรมาก็ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับ โทรมาก็ได้ถ้าเกิดอยากโทรมาคุยกันนะครับ หรือว่าไลน์มาคนไหนไม่อยากไม่กล้าโทรก็ไลน์มาคุยพิมพ์ข้อความส่งสติกเกอร์ทักทายกันได้ครับ ก็ขอจบการสาธิตเพียงแค่นี้ครับ คนไหนสนใจอยากได้ก็สั่งซื้อได้ครับราคาถูกมากจริงๆครับ เดี๋ยวผมจะลงราคาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ คนไหนสนใจก็เรียนเชิญครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ